โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้า หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับลีกใหญ่ๆยังเตะกันในเกมกลางสัปดาห์ครับผมคัดเอาเกมในลาลิกาสเปนมาฝากกันนะครับไปที่เวลาตี 3ตรงครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซียดัดบาร์เซโลนามีอยู่17แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกนี่เปิดบ้านเบียดชนะเลบันเต้มา 1-0 ครับสภาพทีมตัวเจ็บก็ตัวเดิมๆนะครับเคราดปีเก้ซาจิโรเบโตอันซูฟาติเช่นอย่างอุสมันเดเบเล่ลงไม่ได้นะครับคาดว่าตัวหลักของโรนัลด์คูมันเหมือนเดิมครับพวกเซคิโอบูสเกตเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกก็นำโดยลิโอเนลเมสซี่องตวนกริสมันแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างโซเซดัดฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับมีอยู่ 26 แต้มครับเกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอเอบามา 1-1 นะครับปัญหาคือไม่มีดาบิดซินบาครับมิดฟิลด์จอมเก่าที่เจ็บเช่นเดียวกับมิเกลโอยาซาบาลตัวริมเส้นนะครับตัวหลักที่เหลือมีมิเกลโมเรโนครับโรเบโตโลเปสปอตูนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักที่พร้อมจะลงล่าตาข่ายนะครับ แน่นอนก่อนเกมเป็นบาร์เซโลนาถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือจะว่าไปบาร์ซ่าฟอร์มไม่ดีครับฤดูกาลนี้แต่ว่าโซเซดัดก็มาแผ่วเหมือนกันนะครับพวกเขาไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับเสมอมา6เกมติดต่อกันในทุกรายการในช่วงหลังนะครับถ้าไปดูสถิติก็ไม่น่าเชื่อเข้าไปอีกครับเรอัลโซเซดัดมาเยือนบาร์เซโลนา22 นัดหลังสุดนะครับย้ำว่า22 นัดหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับไม่รู้กินระยะเวลากี่ปีครับแต่ว่ามาเยือนที่นี่22 ครั้งโซเซดัดไม่เคยได้แต้มกลับออกไปจากคัมป์นูเลยครับนี่รวมทุกรายรวมเฉพาะในเกมลีกแล้วนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหนครับนี่คือโอกาสของบาร์เซโลนาครับยิ่งไม่มีดาบิดซินบาตัวคุมจังหวะเกมแล้วบาร์ซ่าจะชนะแน่ๆในคืนวันนี้ครับผมมองว่าบาร์ซ่าจะชนะแน่ครับเบียดเบียดแน่1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย